หลวงพ่อทบลือก้อง ประกายทองมะขามหวาน งามตระการถ้ำผาทอง น้ำใสชวนมองคลองบุษบง
อำเภอชนแดนตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดเพชรบูรณ์ มีเขตการปกครองแบ่งออกเป็น เก้า ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบ หมู่บ้าน มีประชากรตามทะเบียนราษฎร์จำนวน หกหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นเพศชาย สามหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คน เพศหญิง สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบหก คน กลุ่มประชากรอายุ สิบถึงยี่สิบสี่ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดสองศูนย์ ของประชากรทั้งหมด
มีแพทย์หญิงยุวธิดาชาลี เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนแดน และนายสมศักดิ์แต่งยามา สาธารณสุขอำเภอชนแดน มีสถานพยาบาลประกอบด้วย โรงพยาบาลหนึ่งแห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สิบสาม แห่ง สถานศึกษา หกสิบสาม แห่ง
กรอบการนำเสนอผลการดำเนินงาน การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นอำเภอชนแดน ประกอบด้วย องค์ประกอบที่หนึ่ง อำเภอ องค์ประกอบที่สอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์ประกอบที่สาม สถานศึกษา องค์ประกอบที่สี่ สถานพยาบาล องค์ประกอบที่ห้า ครอบครัวและชุมชน องค์ประกอบที่หก ผลลัพธ์
องค์ประกอบที่ หนึ่ง อำเภอ มีการจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาอำเภออนามัยการเจริญพันธุ์อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายนาวินสังคมาศนายอำเภอชนแดน เป็นประธาน มีแผนงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น โครงการอบรม ส่งเสริมทักษะชีวิต เพื่อนใจวัยทีนในสถานศึกษา โดยมีการจัดอบรมให้ความรู้นักเรียนแกนนำและครูเครือข่าย ในอำเภอชนแดน จำนวน สิบ โรงเรียน ครอบคลุมทั้ง เก้า ตำบล
มีการจัดทำข้อมูลพฤติกรรมเสี่ยงของวัยรุ่นในพื้นที่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มารับบริการในโรงพยาบาลชนแดน
มีการสร้างกระแสทางสังคม ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ของสถานพยาบาล ข่าวประชาสัมพันธ์ รายการวิทยุข่าวยามเช้า มีการคืนข้อมูลด้านสุขภาพ ให้ภาคีเครือข่าย ในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ และการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีการสำรวจพื้นที่สุ่มเสี่ยง ต่อการมั่วสุมของวัยรุ่นและเยาวชน ความครอบคลุมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ร่วมดำเนินการประเมินตนเอง ผ่านระดับมาตรฐานจำนวน สาม แห่ง ได้แก่ เทศบาลตำบลดงขุย เทศบาลตำบลสารลาย และองค์การบริหารส่วนตำบลลาดแค
มีการบูรณาการร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ร่วมการนำเสนอผลการดำเนินงาน พัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล และมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานการป้องกัน และแก้ไขปัญหาวัยรุ่นในพื้นที่
องค์ประกอบที่ สอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีแผนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาวัยรุ่น อยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่น มีประกาศมาตรการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์วัยรุ่น เป็นข้อตกลงร่วมกัน เพื่อให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญ และตระหนักถึงปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น เพื่อให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการป้องกันบุตรหลาน ลดความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคต ผลการดำเนินงานกิจกรรมอบรมให้ความรู้แกนนำวัยรุ่น มีกิจกรรมสร้างสัมพันธภาพในครอบครัว การมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง สร้างภาพครอบครัวในฝัน กิจกรรมประเพณีวันสงกรานต์ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีการสนับสนุนการดำเนินงานของสภาเด็ก และเยาวชนในพื้นที่
สร้างกระแสสังคมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เฟซบุ๊ก ไลน์ ข่าวประชาสัมพันธ์ เสียงตามสายหมู่บ้าน มีการส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่าย โดยสนับสนุนงบประมาณตามแผนพัฒนาท้องถิ่น ในการจัดโครงการ งบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น รวมถึงการขอรับสนับสนุนงบประมาณ จากภาคส่วนอื่น มีการคืนข้อมูลด้านสุขภาพ ในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น และรายงานติดตาม สรุปผลการดำเนินงาน ทุกสิ้นงบประมาณ และข้อมูลด้านสุขภาพ ในการประชุมประชาคมระดับตำบล มีการรวมกลุ่มของวัยรุ่นในพื้นที่ตำบลดงขุย และใกล้เคียง ในการฝึกซ้อมและแสดงร่วมกับคณะเองกอเจ้าพ่อดงขุย
ที่ สาม สถานศึกษา ได้มีการส่งเสริมกิจกรรมเรื่องเพศศึกษา และทักษะในการใช้ชีวิต บูรณาการเรียนการสอน สอดแทรกเรื่องการการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น และยาเสพติดเข้าในหลักสูตรการเรียนการสอน และมีการส่งเสริมบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพ ผ่านหลักสูตรอิเล็กทรอนิกส์ ในการสอนเพศวิถีศึกษา เป็นไปตามพระราชบัญญัติการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า และการให้คำปรึกษาเบื้องต้นเกี่ยวกับเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตได้ มีระบบการจัดการดูแล ช่วยเหลือ และส่งต่อ คุ้มครองนักเรียนและนักศึกษา เพื่อเป็นสวัสดิการทางสังคม กิจกรรมและโครงการรณรงค์ในกลุ่มนักเรียน เพื่อให้เกิดความตระหนัก และรู้ในสุขภาพและการป้องกันโรคทางเพศสัมพันธ์ การดูแลตัวเองให้เก่งดีมีสุข และห่างไกลจากยาเสพติด
องค์ประกอบที่ สี่ สถานบริการสาธารณสุข ได้มีการจัดตั้งคลินิกวัยรุ่น คลินิกสุขภาพจิต ให้คำปรึกษา โดยให้ความเป็นส่วนตัวกับกลุ่มวัยรุ่น โดยทีมสหวิชาชีพ ทั้งในโรงพยาบาล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ประกอบที่ ห้า ครอบครัวและชุมชน มีทำเนียบคณะดำเนินงานเครือข่ายแกนนำ ครอบครัวและชุมชนหมู่ที่ แปด บ้านโป่งตะเบ้า โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการประเมินคัดกรองพฤติกรรมเสี่ยงของวัยรุ่น และร่วมพัฒนาการดำเนินงาน หาปัจจัยการดำเนินงานและมาตรการทางสังคมในชุมชน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น และยาเสพติดในชุมชน ร่วมกับแกนนำวัยรุ่นและเยาวชนจาก
ผลลัพธ์ มีการวัดความรอบรู้ด้านเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตสำหรับวัยรุ่น ผ่าน ไลน์ Teen Club ข้อมูลการช่วยเหลือทางด้านสังคมสงเคราะห์ จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ข้อมูลการได้รับความช่วยเหลือด้านบริการสุขภาพ มีแนวทางการช่วยเหลือด้านการศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือคุ้มครอง กรณีตั้งครรภ์ในโรงเรียน มีการสำรวจความพึงพอใจในการใช้บริการสุขภาพสำหรับวัยรุ่นและเยาวชน ผ่าน วาย เอฟ เอช เอส Application ผลลัพธ์การดำเนินงานจากข้อมูลการคลอดมีชีพ ในหญิงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง
คนชนแดนไม่ทอดทิ้งกัน